ถ้าพูดถึงบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่สัญชาติอาเซียนหลายคนนะครับคงนึกถึงปิโตรนัสจากฝั่งของมาเลเซียเขากันนะครับบริษัทนี้ครับล่าสุดเราเห็นความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นั่นคือจะมีการก่อสร้างโครงการที่ชื่อว่า Rapid นั่นเองนะครับนั่นคือการก่อสร้างโรงกลั่นน้ำมันและปิโตรเคมีของเขาแม้ว่าโปรเจกต์นี้จะใหญ่แค่ไหนเหมือนว่าจะเจอภาพของการสะดุดแล้วล่ะครับเขาสะดุดอะไรแล้วเลื่อนไปทำไมนะครับติดตามพร้อมกันเลยครับล่าสุดโครงการก่อสร้างโรงกลั่นน้ำมันและปิโตรเคมีครบวงจรภายใต้ชื่อโครงการว่า Rapid ของปิโตรนัสทำท่าว่าจะต้องเลื่อนเปิดใช้ในเฟสแรกออกไปจากปัญหาความไม่พร้อมในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานจากเดิมที่มีกำหนดเปิดใช้งานในปี 2016 จะต้องเลื่อนออกไปอีก 1 ปีหรือเปิดใช้งานในปี 2017 ทั้งนี้พื้นที่ในการก่อสร้างโครงการดังกล่าวอยู่ในเขตเปงกอรังในรัฐยะโฮทางตอนใต้ของประเทศมาเลเซียมีปัญหาเรื่องของการก่อสร้างโดยเฉพาะการขนถ่ายซีเมนต์และการจัดการน้ำภายในไซต์งานโดยเงินลงทุนของโครงการ Rapid คาดว่าจะต้องใช้เงินลงทุนทั้งหมด 60,000 ล้านริงกิตหรือกว่า 600,000 ล้านบาท ปิโตรนัสจะตัดสินใจแหล่งที่มาของเงินทุนในเดือนมีนาคมของปีหน้าทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของ The Economic Transformation Program หรือ ETP ตามนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจของนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักเพื่อเพิ่มกำลังการกลั่นน้ำมันทุกรูปแบบขึ้นมาอยู่ที่ 300,000 บาร์เรลต่อวัน รวมถึงสร้างการจ้างงานใหม่ได้กว่า 4,000 คน ซึ่งจะทำให้ปิโตรนัสก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทพลังงานชั้นนำของภูมิภาคเอเชีย อย่างเช่นซีโนเปกของประเทศจีน อย่างไรก็ตามโครงการดังกล่าวมีเสียงต่อต้านจากพรรคฝ่ายค้านของมาเลเซีย ในเรื่องของการเปิดเผยผลตอบแทนการลงทุน และค่าใช้จ่ายต่างๆที่ยังไม่ถูกเผยแพร่ให้สาธารณะรับรู้อย่างชัดเจนมากนักทั้งนี้ผู้บริหารของปิโตรนัสได้โต้แย้งว่ามาตรฐานการเปิดเผยข้อมูลธุรกิจพลังงานของปิโตรนัสอยู่ในระดับเดียวกันกับบริษัทพลังงานระดับโลกอย่าง ExxonMobil และ Royal Dutch Shell อีกทั้งโครงการดังกล่าวจะช่วยเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานและการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศจึงมีความจำเป็นต้องลงทุนต่อเนื่องอีกทั้งปิโตรนัสคือบริษัทพลังงานแห่งชาติซึ่งมีหน้าที่ต้องรายงานผลประกอบการอย่างโปร่งใสอยู่แล้วด้านผลประกอบการของปิโตรนัสในไตรมาสแรกของปีนี้มีรายได้ที่ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเล็กน้อยที่ 2% เนื่องจากราคาพลังงานในตลาดโลกปรับตัวลดลงเนื่องจากความวิตกกังวลทางเศรษฐกิจนั่นเองทำให้ผู้บริหารของปิโตรนัสต้องออกมาคาดการณ์ผลประกอบการในปีนี้ว่าอาจจะเติบโตเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเนื่องจากราคาพลังงานในตลาดโลกยังมีความผันผวนสูงและไม่มีท่าทีว่าความต้องการพลังงานจะปรับตัวสูงขึ้นในเร็ววันแม้ว่าโปรเจกต์นี้มีอันต้องเลื่อนออกไปนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จปีไหนแต่ที่สำคัญครับตอนนี้ปิโตรนัสก็ยังเป็นบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ในมาเลเซียและในภูมิภาคอยู่ดีครับและมาติดตามความเคลื่อนไหวขององค์กรธุรกิจชั้นนำในอาเซียนได้ใหม่กับอาเซียนคอร์ปอเรทในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ